อัปเดตล่าสุด สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลแจกอีก ห้าพัน สี่ เรื่องที่ควรต้องรู้ พร้อมเพิ่มวันหยุด หก วันแจกเงินเที่ยวสงกรานต์สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ ก็มาพบกับ Puija ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องนะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ Puija ก็มาแจ้งข่าวสารเรื่อง สี่ เรื่องที่ต้องรู้นะคะ สำหรับการแจกเงิน ห้าพัน บาทจากททท.นะคะ ซึ่งรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะ ทางช่องก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งทางช่อง Puija นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ท่านฟังในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะสรุป สี่ เรื่องที่ต้องรู้นะคะ สำหรับการแจกเงิน ห้าพัน บาทจากททท.นะคะ หนึ่ง นะคะ ผู้ใช้สิทธิ์ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งมีสิทธิทั้งหมด หนึ่ง ล้านสิทธิ์ค่ะ สอง นะคะ ใช้ได้ผ่านบริษัทรถทัวร์เท่านั้นนะคะ จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว สามพัน คนต่อบริษัทค่ะ คาดว่าจะมีบริษัททัวร์ร่วมโครงการ สามร้อย บริษัทค่ะสาม นะคะ รัฐบาลสมทบเงินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคน ซึ่งราคาค่าแพ็กเกจขั้นต่ำกำหนดไว้ว่าต้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคนค่ะ และ สี่ นะคะ โครงการนี้นะคะ มีระยะเวลา สาม เดือนค่ะ คาดว่าจะเริ่มต้นเมษายนนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ให้ประชาชนได้นำไปใช้ทันตอนช่วงวันหยุดสงกรานต์ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดข่าวสารเดี๋ยวเราไปฟังกันเพิ่มเติมค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.เปิดเผยว่า ความคืบหน้าโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้แก่เราเที่ยวด้วยกันและเที่ยวไทยวัยเก๋าในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาททท.จะหารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนออกมามากขึ้น และหากผ่านการพิจารณาของสสช.จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไป ในส่วนของรายละเอียดและเงื่อนไขของโครงการ โดยตัวเที่ยวไทยวัยเก๋าขณะนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อย ภายใต้ชื่อทัวร์เที่ยวไทย ที่จะขยายกลุ่มเป้าหมายครอบคลุมระดับอายุมากขึ้น ซึ่งเริ่มตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ได้จำกัดแค่เพียงผู้สูงวัยเท่านั้น โดยจะสมทบเงินให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคน ให้ออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านบริษัททัวร์นำเที่ยวในราคาแพ็กเกจขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นจำนวน หนึ่งล้านคน ซึ่งจะให้บริษัททัวร์รับให้บริการคนเข้าร่วมโครงการได้จำนวน สามพัน คนต่อ หนึ่ง บริษัท รวมบริษัททัวร์ประมาณ สามร้อย ราย ระยะเวลาดำเนินโครงการ สาม เดือน ซึ่งขณะนี้ยังต้องหารือกันอีกครั้ง สรุปแล้วเงินที่รัฐบาลจะสมทบให้นั้น จะส่งตรงไปยังผู้ใดระหว่างบริษัทหรือผู้ใช้สิทธิ ซึ่งนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้แนวทางมาว่า ควรส่งตรงไปยังบริษัทมากกว่า เพราะจำนวนน้อยกว่าประชาชนใช้สิทธิ รวมถึงหากมีการผิดปกติหรือต้องดำเนินการตรวจสอบใดๆ ก็สามารถทำได้ง่ายกว่าด้วย ช่วงวันหยุดสงกรานต์ปีนี้ รัฐบาลประกาศวันหยุดยาว หก วันตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ททท.ยืนยันว่าในปีนี้มีการจัดงานสงกรานต์แน่นอน ส่วนการส่งเสริมให้การท่องเที่ยวจะออกมาในรูปแบบใด ยังต้องพิจารณาในระยะใกล้ๆอีกครั้ง เพราะมีหลากหลายวิธีเช่น การเล่นน้ำสงกรานต์แบบวัฒนธรรมดั้งเดิม การฉีดน้ำได้หรือไม่ ซึ่งต้องรอความชัดเจนจากทางรัฐบาลอีกครั้ง นายยุทธศักดิ์กล่าวและจากการประชุมครม.ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ สำหรับการเสนอนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะคะ ครม.ตีกลับนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ให้ททท.กลับไปทำรายละเอียดมาใหม่ ในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ยังไม่เห็นชอบการขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม ตามที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.หรือสภาพัฒน์เสนอ โดยให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กลับไปจัดทำรายละเอียดมาใหม่เพื่อเสนอเข้ามาอีกครั้ง โดยครม.ขอให้ไปดูให้รอบคอบกลัวเกิดการทุจริตเกิดขึ้น เดิมทีก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสภาพัฒน์นำโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม ตามที่ททท.เสนอเข้ามาเพื่อจะเพิ่มสิทธิ์จองห้องพักอีก สอง ล้านห้องใหม่ หลังจำนวนสิทธิจองห้องพักทั้งหมด หก ล้านห้องเดิม จากเฟส หนึ่ง และเฟส สอง หมดไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์ห้องพักไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับเปลี่ยนจากเดิมที่ททท.เคยอยากให้ขยายโครงการไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับระยะเวลาสิ้นสุดของพรก.เงินกู้ เนื่องจากต้องเผื่อเวลา สอง เดือนเพื่อสรุปงบประมาณการใช้จ่ายและนี่นะคะก็เป็นข่าวสารสองเรื่องนะคะสำหรับโครงการจากททท.นะคะ ซึ่งก็จะมีโครงการแจกเงิน ห้าพัน บาทให้ไปเที่ยวกันในวันหยุดสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาติดตามข่าวสารเรื่องนี้กันใหม่นะคะ ซึ่งถ้ามีข้อมูลคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางช่องก็จะรีบนำมารายงานพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่อง Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ